สวัสดีค่ะ มัดนางสาวอัญมณีศักดิ์คันธพิญโย นักวิชาการฟิสิกส์จากบริษัท GAMMACO ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ มัดจะมาแนะนำชุดทดลองถาดคลื่นน้ำอีกรุ่นหนึ่งของทาง GAMMACO นะคะ ก็เป็นถาดคลื่นน้ำแบบมี OVERHEAD นั่นเอง ชุดนี้นะคะทดลองง่ายค่ะ เพราะว่าสามารถแสดงหน้าคลื่นบนฉากรับภาพนั่นตรงนี้เลย ตัวนี้มีแหล่งไฟพร้อมกับ stroboscope built-in อยู่ที่ภายในนะคะ เราสามารถปรับความเร็วของ stroboscope แล้วก็ปรับความถี่ของตัว shaker ได้นะคะ ภายในมีกระจกเงาราบเอียง 45 องศาค่ะ สามารถสะท้อนภาพหน้าคลื่นเนี่ยมาที่ฉากได้อย่างชัดเจนนะคะ พร้อมตัวสร้างคลื่นแบบวงกลม 1 วง 2 วง คลื่นแนวตรง คลื่นหน้าตรงนะคะ แล้วก็ตัวกั้นคลื่นมาให้อีก 2 อันค่ะ พร้อมกับหลอดไฟสำรอง แบบนี้นะคะ อีก 1 หลอด ตัวนี้พร้อมทดลองเลยนะคะ เราแค่เตรียมน้ำที่จะเอาไว้ใส่ในฉากแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปมาจะมาสาธิตวิธีการประกอบนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นตัวกล่องฉากนะคะ จะมีด้านในเนี่ยจะมีกระจกเงาราบเอียง 45 องศาอยู่ด้านในนะคะสำหรับสะท้อนภาพมายังฉากรับภาพด้านหน้านะคะ ถาดคลื่นนะคะเป็นแบบกระจกใสนะคะ แปะยางซิลิโคนไม่มีน้ำรั่วซึมค่ะ ตัวเสาตั้งนะคะ กล่อง shaker กล่องแหล่งกำเนิดแสงพร้อม strobo นะคะ หลอดไฟสำรอง ตัวสร้างคลื่น 1 วง 2 วง แนวตรงนะคะ แล้วก็ตัวฉากกั้นพร้อมน็อต 2 คู่นะคะ ที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำ นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เอา ถาดคลื่นนะคะ มาวางบนตัวกล่องแบบนี้ จากนั้น ด้านหลังกล่องนะคะ มันจะมีรูอยู่ 2 อันนะคะ ให้ใช้เสาจะมีแบบ 1 กับ 3 รู ให้ใช้ด้านที่ 2 รูสุดท้ายนะคะ ประกอบกับตรงนี้ค่ะ ยึดโดยใช้น็อตนะคะ ที่เขาให้มา อีกคู่หนึ่งค่ะ ถ้ามีไขควงนะคะ ก็ใช้ไขควงไขให้แน่นเลย โอเค จากนั้นนะคะ ตัว shaker ตัวนี้มันจะมีน็อต ปุ่มหมุนสีดำอยู่นะคะ ให้หมุนปุ่มออกมาค่ะ โอเค แล้วก็ให้ ประกอบ โดยเอาตัวคอนะคะไว้ด้านบน จากนั้น กล่องแหล่งกำเนิดแสงค่ะ เช่นเดียวกันนี่จะมีตัวน็อตสีดำนะคะอยู่ ก็ให้หมุนน็อตออก แล้วประกอบกับ รูบนสุดค่ะ คราวนี้ สังเกตด้านหลังนะคะ จะมี ช่องตรงนี้นะคะ เอาไว้เสียบสาย power ค่ะ ตรงนี้ให้เสียบสาย power ชึบ ที่กล่องนะคะ ที่กล่องแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย จะมีแจ็คนะคะ ให้เอามาเชื่อมต่อกับกล่อง shaker ค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ปรับอุปกรณ์ทุกอย่างให้อยู่ในแนว ระนาบนะคะ shaker ของรุ่นนี้นะคะ จะมีให้เลือก 2 ฟังก์ชันนะคะ ก็คือฟังก์ชัน manual กับ auto ถ้าเราปรับเป็น auto เนี่ยคลื่นก็จะสั่นด้วยความถี่ที่คงที่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบ manual ก็สับสวิตช์มาด้านนี้ค่ะ จากนั้นก็ปรับ speed ได้จากปุ่มตรงนี้เลย ต่อไปแล้วก็เลือก ตัวสร้างคลื่นเอามาใส่กับตรงนี้ค่ะ เริ่มทดลองโดยการเสียบปลั๊กนะคะ เข้ากับแหล่งปลั๊กไฟก่อน จึ๊บ จากนั้นเทน้ำค่ะ เทไม่ต้องเยอะนะคะ แค่ให้มันท่วมกับผิวหน้าก็พอปึ๊บ อันนี้เป็นตัวสร้างคลื่นแบบวงกลม1วงนะคะ สร้างหน้าคลื่นวงกลม แล้วก็ใส่คลายน็อตสีแดงตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลย จากนั้น หมุนลงค่ะ ปึ๊บ ให้ตัวหน้าคลื่นนะคะ ตัวนี้สัมผัสกับผิวน้ำไม่ต้องจุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ยึดให้แน่นด้วยน็อตตัวน็อตสีแดงค่ะ แล้วก็เปิดแหล่งกำเนิดแสง ปรับความเร็วของ stroboscope แล้วก็ความถี่ในการสั่นนะคะให้สัมพันธ์กันแล้วก็จะเห็นเป็นคลื่นนิ่งวงกลมค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบ2วง แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมค่ะ คลายน็อตสีแดงออก คลื่นวงกลมแบบ2วงจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะซึ่งตัวนี้มันสามารถหมุนได้อย่างอิสระเลย แล้วก็จะใส่ตัว แขนจับนะคะเข้าไป ปึ๊บ คราวนี้บิดลงค่ะ แล้วก็ปรับระดับความสูงนะคะให้ทั้งสองขาเนี่ยสัมผัสกับผิวน้ำ เมื่อได้ระดับแล้วนะคะให้หมุนตัวสีแดงยึดค่ะ แล้วก็เปิดแหล่งกำเนิดแสง ปรับความถี่แล้วก็ความเร็วของ stroboscope ให้เกิดเป็นคลื่นนิ่งค่ะ อันนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงเป็นแหล่งตัวกำเนิดคลื่นวงกลมแบบ2วงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลื่นหน้าตรงค่ะ คลื่นหน้าตรงนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ตัวสร้างคลื่นหน้าตรงค่ะ ใส่ ตัวนี้เข้าไปก่อน บิดลงนะคะ ระวังอย่าให้ตัวสร้างคลื่นกระแทกกับกระจกด้านล่างนะคะเดี๋ยวถาดคลื่นน้ำเราจะเป็นรอย ปรับระดับความสูงค่ะ ให้สัมผัสกับผิวน้ำนะคะ แล้วก็เปิดแหล่งกำเนิดแสง ก็จะเห็นเป็นคลื่นหน้าตรงค่ะ สำหรับตัว กั้นตรงนี้นะคะ2วง2ชิ้นเราก็สามารถเอาวางไปได้เลยค่ะบนฉากคลื่น บนถาดคลื่นน้ำนะคะ แบบนี้ค่ะ หากท่านไหนนะคะสนใจถาดคลื่นน้ำรุ่นมี OVERHEAD นะคะก็สามารถติดต่อได้ทางบริษัท GAMMACO ได้เลยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มัดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
GAMMACO ประเทศไทย จำกัด